ค่ะคุณตีใหญ่เดือนสิงหาเราไปวิ่งที่ไหนดีคะ
Sorry ass D J.
ฟังคลิปนี้มีคำตอบ
ค่ะก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เราไว้ดูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะว่างานวิ่งเดือนสิงหาคมเนี่ยเรามีทั้งหมดกี่อาทิตย์คะสี่อาทิตย์เนาะ
สี่สัปดาห์ที่เราวางแผนว่างานวิ่งเนี่ยจะมีอะไรบ้าง
ค่ะ
แล้วก็ได้เอ่อเลือกสนามวิ่งที่น่าสนใจมาให้เพื่อนๆฟังนะครับ
ค่ะ
เริ่มจากสัปดาห์ที่หนึ่ง
หนึ่ง ที่สี่
สี่สิงหานะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับก็ส่วนใหญ่ก็งานวิ่งจะมีการรับบิบวันเสาร์แล้วก็วันที่สี่ก็จะมีการแข่งนะครับงานแรกที่เราแนะนำก็คือ
นะคะ ค่ะ อืม
Scenic Half Marathon ระยอง
ค่ะโหงานนี้ปีที่แล้วเราไปนะคะเป็นการวิ่งชมสามหาดเลยบรรยากาศดีมากลมทะเล
ครับ
แรงแล้วก็บรรยากาศดีจริงๆค่ะ
ลมแรงมาก ครับ
เป็นยังไงบ้างคะรายละเอียดของงานนี้ค่ะ
งานวิ่งเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสองระยะก็คือยี่สิบเอ็ดกับสิบกิโลนะครับ
อืมค่ะ
จำนวนนักวิ่งเขาก็รับไม่เยอะนะครับก็รับเพียงแค่
ค่ะ
สองพันห้าร้อย กับ หนึ่งพันห้าร้อย คน
เนาะค่ะ
ยี่สิบเอ็ดโลเนี่ย สองพันห้าร้อย คน
ค่ะ
สิบโลเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรายังเขายังเปิดรับสมัครจนถึงสามสิบมิถุนาคือสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับรีบๆกันหน่อยนะครับ
ปล่อยตัวของเราค่ะกับ Scenic Half Marathon ระยอง สองพันยี่สิบสาม วิ่งฟินกินเที่ยวระยองฮิ สาม สอง หนึ่ง
สิบเก้าโลแล้วครับ เราวิ่งอยู่ที่เพจเฉลี่ย สี่จุดห้าแปด ครับ
ที่ระยองเนี่ยมันจะดีอยู่ก็คือว่าที่พักในเมืองระยองเนี่ยค่อนข้างเยอะราคาประหยัดราคาไม่แพงมีให้เลือกหลายแบบไม่ว่าจะเป็นในเมืองใกล้ห้างหรือก็ติดทะเลเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปหาได้ตามพวกเอ่อ Agoda Booking อะไรพวกนี้นะคะเวลาเรามาเนี่ยเขาก็จะมีจัดที่จอดรถไว้ให้เราค่อนข้างสะดวกแล้วเขาก็จะมีรถสองแถวนะคะรับส่งจากจุดที่จอดรถไปยังจุดวิ่งค่ะจะเริ่มต้นที่หาดแหลมเจริญใช่ไหมคะคุณตีใหญ่ไปที่หาดแสงจันทร์แล้วก็จบที่หาดสุชาดาแล้วก็ยูเทิร์นกลับมาซึ่งก็จะเป็นบรรยากาศริมทะเลแล้วเขาก็จะปิดถนน
ใช่ครับ ครับ ยูเทิร์นกลับ บรรยากาศดีริมทะเลตลอดเส้นทางเลย
ค่ะ ใช่
นะเป็นงานที่เอ่อ ไปไปทั้งไปและกลับเนี่ยรูทเดียวกันนะครับวิ่งค่อนข้างง่ายพื้นเรียบ
ค่ะ เรียบ
ไม่ไม่ไม่ค่อยมีความชันการทำไม่ต้องไม่มีปัญหาเรื่องความชันแต่ว่าปัญหาคือลมลมค่อนข้างแรงมากนะครับวันที่เราไปเนี่ย
ค่ะ ซึ่งว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะอุปสรรคก็คือก่อให้เกิดความพยายามค่ะอ้าวงานงานนี้นะคะราคาค่าสมัครเท่าไหร่คะคุณตีใหญ่ทราบไหมคะ
ก็ค่าสมัครปัจจุบันราคา เก้าร้อยห้าสิบ นะครับเป็นเลกูล่าสำหรับ ยี่สิบเอ็ด กิโล แล้วก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ สำหรับ สิบ กิโลนะครับ
ซึ่งงานนี้มีเงินรางวัลด้วยค่ะ
ครับสิบเอ็ด กิโลเนี่ย overall เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่น เลยนะครับต่อที่หนึ่งที่สองหมื่นห้าพัน
อื ม
ที่สาม หนึ่งหมื่น แล้วก็มี overall สำหรับคนไทย ยี่สิบเอ็ด กิโลเท่านั้นนะครับ หมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่น และ ห้าพัน บาทนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีขาแรงเอ่อ elite เมืองไทยแล้วก็ elite ต่างชาติเนี่ยก็มากันค่อนข้างเยอะเพราะว่ามีเงินรางวัลนะครับถ้วยรางวัลนะเอ่อเข้าใจว่าจะมีทั้งหมด ห้า ถ้วยนะครับ ห้าถ้วยรางวัลในแต่ละรุ่นอายุทั้ง
ค่ะ
สิบ โลและ ยี่สิบเอ็ด โลนะครับ
อื
เป็นงานวิ่งที่บรรยากาศดี
ม
งานวิ่งที่อบอุ่นแล้วก็อาหารเยอะ
ค่ะ อาหารดีด้วยค่ะ
ดูแลดีนะครับก็จัดโดย ทีมงานคุณภาพของซีนิกนะครับ
ค่ะ
ก็แนะนำครับงานนี้ควรไปนะครับถ้าคุณไม่เคยไปเนี่ยลองไปสักครั้งแล้วอาจจะติดใจ
ใช่ค่ะ
อาจจะไปอีกเป็นขาประจำนะครับสำหรับคนที่อยู่กรุงเทพเนี่ยมาระยองไม่ยากนะครับการเดินทางสะดวกแล้วก็ควรจะ
ค่ะ
ลองทดลองดูว่าสนามเนี่ยอาจจะเป็นสนามในใจของหลายๆคน
ใช่แล้วค่ะ
ก็แนะนำครับระยองซีนิกมา
Scenic Half Marathon นะคะ
มาราธอน
แรกเนี่ยสัปดาห์แรกเนี่ยมีงานอะไรแนะนำอีกคะคุณตีใหญ่คะ
Double Bridge Run Bangkok สองพันยี่สิบสี่
นั่นมันคืออะไรคะ Double Bridge เนี่ยค่ะ
Double Bridge Bridge แปลว่าสะพาน
ถูกต้อง
Double ว่าสอง
สองสะพานแล้วไงต่อคะ
ก็คือทุกระยะจะมีการวิ่งสองสะพานนะครับสองสะพานเนี่ยก็คือเอ่อมันจะมีการวิ่งทั้งหมดสามระยะเจ็ดเจ็ดกิโลจะวิ่งสองสะพาน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ กิโลสองสะพาน
สะพานพุทธ
ค่ะ
กับสะพานพระปกเกล้า
ค่ะ
นะครับกับ
แล้วก็มีระยะ สิบเอ็ด กิโล
สิบเอ็ดกิโลก็จะเป็นสะพานพุทธกับสะพานพระปิ่นเกล้า
ค่ะ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด กิโล
ก็สะพานพุทธกับสะพานพระรามแปด
ค่ะ
ก็ระยะเนี่ยก็จะเป็นรูทที่แตกต่างกันก็คือจะไม่ไปสะพานเดียวกัน
อื
ทั้งทั้งสองอันแต่ว่าสะพานพุทธจะเป็นเบสเพราะว่าเป็นจุดที่ใกล้จุดปล่อยตัวนะ
ม คือลานทัศนาภิรมย์
ใช่ครับ
หอประชุมกองทัพเรือใช่ไหมคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับ
วัดอรุณ
วัดอรุณใช่ไหมคะ
นี่ก็คือยังรับสมัครอยู่นะครับเป็นราคาปกติแล้วก็คือเจ็ดโลเนี่ยแปดร้อย
ค่ะ
สิบเอ็ดโลก็แปดร้อย
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดโล หนึ่งพันสองร้อย นะครับก็สามารถสมัครได้อยู่ในไทยรันนะครับปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเพราะว่างานนี้ ทราบว่ามีนักวิ่งที่กรุงเทพไปวิ่งเยอะเพราะว่าเป็นเส้นทางประวัติศาสตร์สามารถเห็นสะพานที่สวยงามแล้วก็บรรยากาศของวัดพระแก้วด้วย
ใช่ ใช่ ผ่านใจกลางเมืองด้วย เห็นว่าโปรโมทว่ามีผ่านเสาชิงช้าด้วย ใครที่อยู่ในเมืองนะคะ งานนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานนะคะ ที่น่าจะแนะแนะนำนะคะ
ไม่ควรพลาด เขามีรางวัลท็อปร้อยด้วยนะครับทุกระยะนะครับทั้งสามระยะแสดงว่า
อืม
Top ร้อยก็จะมีของที่ระลึกให้ทั้งชายและหญิง
อืม
อายุเนี่ยถ้วยสำหรับรุ่นอายุเนี่ยจะมีเพียงสาม สามรางวัลสามถ้วยหนึ่ง
สามถ้วยใช่ไหมคะหนึ่งสองสามค่ะ
สองสามนะครับ ก็อาจจะต้องไปลุ้นนิดนึงนะครับแต่ว่าก็เป็นไปได้ที่ว่านักวิ่งขาแรงมีโอกาสได้เยอะอยู่นะครับเพราะว่ามีสามระยะวิ่งพร้อมกันครับ
ดีเลยค่ะก็งานนี้ก็คนสำหรับคนเมืองกรุงนะคะหรือใครที่อยู่รอบๆอยากจะเข้าไปชมบรรยากาศในเมืองกรุงก็ขอเชิญชวนงานนี้เลยค่ะ
Sorry ass D J.
พูดอาทิตย์ถัดไปเลยแล้วกันนะคะคุณตีใหญ่ว่ามีงานอะไรที่น่าสนใจได้ข่าวว่ามีงานทางเหนือเหนือด้วยนะคะบรรยากาศดีมีที่ไหนคะคุณตีใหญ่
ครับก็แนะนำเลยนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นก็คือเขาค้อทะลุหมอกมาราธอน
ค่ะ โอ้โห
เขาบอกว่าเป็นการวิ่งทะลุหมอกก็มีทั้งหมดสี่ระยะ
ค่ะ
สี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด สิบโลและห้าโลยังเปิดรับส้มัครอยู่นะครับต้องรีบกันหน่อยนะครับเพราะว่าใกล้เต็มแล้ว
โอ ค่ะ ค่าสมัครเท่าไหร่ครับ
สี่สิบสองเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ แล้วก็ half เก้าร้อยเก้าสิบ มินิเจ็ดร้อยเก้าสิบและ fun run ห้าร้อยเก้าสิบนะครับสามารถสามารถสมัครแบบสามคนได้ในราคาพิเศษ
อืม ค่ะ อ๋อเหรอคะ
อืมมีโปรโมชั่นสามคนในราคาพิเศษอยู่นะครับก็ลองดูในเว็บดูได้จากในเว็บลันลานะครับเข้าไปในลันลา ดอท คอม
ตอนนี้ยังเปิดรับสมัครอยู่นะคะเพื่อนๆที่สนใจจะไปวิ่งแล้วก็จะไปดูบรรยากาศของทางภูเขานะคะก็ยังรับสมัครอยู่นะคะซึ่งได้ข่าวว่าเขามีเงินรางวัลค่อนข้างเยอะด้วยนะคะงานนี้นะคะ
ครับก็อันนี้เขาค้อเนี่ยเราแนะนำนะครับแต่ว่าจะมีงานอยู่สองงานคือคือต้นปีเนี่ยก็เป็น
ค่ะ
งาน ultra กับ super half super full นะครับซึ่งงานนี้เป็นอีกงานหนึ่งที่อาจจะระยะมาตรฐานก็คือ
อื ม
สี่สิบสอง นะครับ
ค่ะ
ซึ่งบรรยากาศเนี่ยน่าจะโอเคคล้ายๆกันนะครับซึ่งเราก็แนะนำนะครับแล้วก็มีเงินรางวัลสำหรับ
คล้ายๆกันนะคะ
overall ด้วยนะครับ
โอ้เยอะเยอะด้วยนะค่ะ
ทุกระยะ นะครับ รางวัล อันดับหนึ่งของ อ สี่สิบสองเนี่ยได้ถึง หนึ่งหมื่น บาท
โอ้โหไม่น้อยเลยนะคะก็เป็นคิดว่าเป็นงานที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าใครที่ไม่ได้ช่วงที่เขามีงานเขาค้อซุปเปอร์มาราธอนไม่ได้ไปนะคะงานนี้ก็เป็นอีกงานนะคะที่เพื่อนๆก็จะได้เห็นบรรยากาศโดยรายรายรอบของทางด้านเพชรบูรณ์ซึ่งสวยงามมากเลยนะคะ
นะครับ ควรจะรู้อย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาไปเขาค้อเนี่ยคือเขานะครับสิ่งที่เพื่อนๆต้องทราบก็คือมีเกณฑ์ค่อนข้างเยอะเกณฑ์ก็คือระยะในการขึ้นขึ้นเขานะครับ
ค่ะ อื ม ขึ้นจากความชันนะคะ
ก็แจ้งให้ทราบนะครับว่าหนึ่งก็คือเปิดปล่อยตัวเนี่ยตีสามเกณฑ์ระยะสี่สิบสองกิโลเนี่ยปล่อยตัวตีสามเกณฑ์เนี่ย หนึ่งพั พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เมตร
โอ้
ค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
คือในในอีเวนต์ของการวิ่ง full marathon เนี่ยที่เกณฑ์ประมาณพันหนึ่งพันขึ้นเนี่ย คิดว่าจะมีแค่เขาค้อ <laughs> ที่เกณฑ์ค่อนข้างเยอะขนาดนี้
ใช่ เพราะส่วนใหญ่มันจะเป็นงานเทรลเนาะ
ใช่ครับ
แต่ถ้างานที่เป็น
อันนี้งานถนน
งานถนนเนี่ยเกณฑ์เยอะๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเยอะนะคะ
ครับ
ถ้าใครจะไปก็ต้องเตรียมขากันให้ดี
ยี่สิบเอ็ด กิโลก็ หกร้อยแปดสิบ เมตร
โอ้เยอะอยู่เยอะอยู่
สิบ กิโล สองร้อยสามสิบ สองร้อยหกสิบสาม เมตร
โอ้ก็โอเคเอาเรื่องอยู่นะคะ
ห้า กิโล หนึ่งร้อยสิบสี่ เมตร ขนาด ห้า โลก็ยังเป็นร้อยเมตรอยู่
โอ้ ใครที่คิดว่าอยากจะทดสอบร่างกายในการขึ้นเขานะคะโดยเป็นถนนแล้วก็อยากชมบรรยากาศทะลุหมอกอะไรเงี้ยค่ะก็น่าจะลองไปงานนี้ดูนะคะเพื่อนๆ เรามีงานถัดไปมาแนะนำอีกใช่ไหมคะคุณตีใหญ่ซึ่งเพราะว่าเดือนสิงหาคมเนี่ยก็เป็นเดือนแห่งวันแม่แล้วมีงานอะไรมาแนะนำคะ
ครับก็เป็นงาน Run for Mom
โอ้เขามีมา ยี่สิบเก้าครั้งแล้วนะคะ
สิบสอง สิงหาฮาล์ฟมาราธอนกรุงเทพ อันนี้คือชื่อเต็มของงานนะครับ
ค่ะ
ก็เป็น
ใช่ค่ะ
งานวิ่งเฉลิมพระเกียรติวันแม่แห่งชาตินะครับ ก็มีระยะทั้งหมด สี่ ระยะ
โอ้เยอะเลย
ครับยี่สิบเอ็ด กิโล
ค่ะ
สิบ กิโล
ค่ะ
หก กิโล
ค่ะ
และเดิน หนึ่งจุดแปด กิโล
ราคาของแต่ละอย่างเท่าไหร่คะคุณตีใหญ่
อ๋อตอนนี้ยังราคาพิเศษอยู่
จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนะคะ
ครับ ก็มีแปด
ราคา Early Bird
แปดร้อยยี่สิบเอ็ด ห้าร้อยสิบ โล
ค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบหก โล
ค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบ หนึ่งจุดแปด โลนะครับ
โอเคเลยเดือนกรกฎาคมจะปรับเป็นราคาปกติแล้วเนาะ
ครับ ก็เพิ่มประมาณ หนึ่งร้อย บาทต่อระยะ ยกเว้น fun run กับ Walk and Run ห้าร้อย บาท
แล้วเขาก็จะมีบอกว่าถ้าจับคู่แม่ลูกมานะคะก็จะสามารถถ้าสมัครร้อยคู่แรกนะคะคุณแม่หรือคุณลูกก็อาจจะวิ่งฟรีด้วยนะคะแต่ตอนนี้ไม่รู้จะเต็มหรือยัง
ต้องรีบ
<laughs> ต้องรีบหน่อยนะคะและงานนี้เอ่อเราเริ่มต้นวิ่งที่ไหนคะ
ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ค่ะถ้าใครที่เกิดไม่สะดวกจะขับรถไปก็สามารถนั่งรถไฟใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ไปได้ลงที่ศูนย์ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เลยค่ะคุณก็จะได้สะดวกสบายไม่ต้องขับรถไปนะคะ
แล้วงานนี้มีเงินรางวัลด้วยนะครับ
เยอะไหม
ก็พอสมควรนะครับ เงินรางวัลสำหรับ ฮาล์ฟมาราธอนน่ะสูงสุด
ค่ะ
overall ก็คือเป็น หกสิบหกพัน บาท
โอ
แล้วก็จะมีรุ่นอายุ
้
ห้าพัน สี่พัน สามพัน
อื
นะครับ ก็คือรุ่นอายุทุกรุ่น
ม ค่ะ
แสดงว่ามีเงินรางวัลค่อนข้างกระจายนะครับ หลากหลาย แล้วก็ โอออนนี่สำหรับคนไทยคนแรกนะครับพิเศษเงินรางวัลพิเศษ
พิเศษด้วยแล้วก็รุ่นอายุก็ยังมีเงินรางวัลอีกงานนี้ก็น่าจะมีขาแรงเนาะของของเมืองไทย
ครับ สิบโลก็มีเช่นกันนะครับก็โอออน
อืม
สี่พัน แล้วก็รุ่นอายุ สามพัน สองพัน หนึ่งพัน นะครับ
เป็นเป็นการเรียกขวัญและกำลังใจให้กับนักวิ่งชาวไทยนะคะว่ามีโออสำหรับคนไทยนะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวนักวิ่งต่างชาติก็เอาไปเยอะเยอะเลยนะคะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานนะคะสำหรับหลายๆท่านนะคะที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะคะสามารถจะไปร่วมแล้วก็สามารถจะไปวิ่งด้วยกันได้คู่แม่ลูกนะคะก็สามารถที่จะไปร่วมทำกิจกรรมดีๆสำหรับครอบครัวได้ค่ะยังไงก็ลองไปกันดูนะคะแล้วถ้าเกิดว่ากลับมาแล้วก็อย่าลืมเขียนมาบอกเราด้วยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
นักวิ่งชาวไทย ครับผม สิบแปด สิงหาแนะนำเลยนะครับพัทยาเทรล
โอ้ ป่าในเมืองของพัทยานี่เองซึ่งการเดินทางมาพัทยาก็สะดวกนะคะโรงแรมก็มีให้เลือกสรรหลายแห่งเลยนะคะและพัทยาเทรลเนี่ยเขามีระยะอะไรบ้างคะคุณตีใหญ่คะ
ตอนนี้ก็มีสองระยะที่ยังเปิดรับสมัครอยู่นะครับสิบกิโลกับห้ากิโลนะครับถ้าเทรลคุณหนูก็ห้ากิโลได้นะครับลองเล่นดู
ค่ะ เทลเทลน่ารักน่ารักนะคะ
เอ่อสมัครได้อยู่ค่ะ เราเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภานะคะ
ครับ
ค่ะ ก็ยังสมัครได้ที่เว็บของลันลาค่ะ
แล้ว ร้านลานะครับราคาเท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะ เอ่อตอนนี้ ห้า กิโล ห้า กิโล หกร้อยเก้าสิบค่ะ
ครับ
แล้วก็ สิบ กิโลอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบค่ะ
ก็ไม่แพงนะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นก็อยากจะวิ่งเทรลมาลองทดลองได้
ดีมากเลยค่ะ
สนามที่ดี
เราเราก็ได้มีโอกาสนะคะได้ไปร่วมในการทดลองรูทของพัทยาพัทยาเทรลวันนี้นะคะ
แหลมบาลีไฮ
แหลมบาลีไฮข้างล่างเนี่ย
อ๋อสวยงามมากเลย
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็ต้องไปจุดเช็คอิน
นั่นน้ำผึ้ง จุดทางลงป่าแรกของ สิบ ระยะ สิบ กิโลค่ะ
ค่ะ และระยะอื่นนะคะ
ถ้าเกิด ห้า กิโลต้องตรงขึ้นไปค่ะ
ก็จะได้สัมผัสกับจุดที่เป็นจุดไฮไลท์ของพัทยาสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะรวมถึงจะได้เห็นป่าของพัทยาที่นานๆนะคะจะได้มีโอกาสสัมผัสสักทีนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นไฮไลท์แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะ
ครับผมก็
ได้ข่าวว่าเขามีเงินรางวัลด้วยนะคะงานนี้ใช่ไหมคะคุณตีใหญ่
ครับ ถ้วยรางวัลและเงินรางวัลมีสำหรับทั้งสองรุ่นนะครับถ้าห้ากิโลเนี่ยก็คือเป็นโอเวอร์ออลเท่านั้นไม่มีเงิน
สิบ ค่ะ
ห้ารางวัลห้ากิโลส่วนสิบกิโลเนี่ยก็จะมีเงินรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามเท่านั้น
โอ
หนึ่งพันห้าร้อย
้
หนึ่งพัน และแปดร้อยส่วนสี่กับห้าเป็นถ้วยรางวัลอย่างเดียวนะครับในแต่ละรุ่นอายุทั้งชายและหญิง
ก็เป็นอีกหนึ่งงานนะคะที่ขาแรงและใครที่อยากจะ ชิงเงินรางวัลนะคะก็สามารถที่จะมาร่วม
ตอนนี้เราอยู่ป้ายพัทยาซิตี้ค่ะ นี่ก็คืออีกหนึ่งจุดเช็คอินนะคะ ที่สวยงาม
สิบกิโลเนี่ยก็เกณฑ์ประมาณ สามร้อยสามสิบ เมตรนะครับ
อ่า ก็ไม่เยอะเท่าไหร่
จากการวัดระยะของเจ้าหน้าที่แล้วก็ส่วน ห้า กิโลเนี่ยเกณฑ์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตร ก็จุดก็คือเป็นการขึ้นเขา บริเวณหน้าแหลมบาลีไฮนะครับ ก็จะเป็นเขาลูกหนึ่งที่
อืม
ขึ้นไปยอดของอะไร เขาพระตำหนัก
เขาพระน้ำหนักใช่ค่ะซึ่งก็เกณฑ์ก็ถือว่ากำลังดีนะคะไม่ได้น้อยไปก็ไม่ได้เยอะไปใครที่อยากจะลองนะคะ
ทดลองฝึก
ก็น่าจะมาทดลองดูนะคะแล้วก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพน่าลองมากค่ะ ทีนี้ก็มาถึงสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะคุณตีใหญ่ว่าเรามีงานไหนที่น่าสนใจที่ยังเปิดรับสมัครอยู่บ้างไหมคะ
ครับก็แนะนำเป็นงานที่วิ่งที่ใจกลางเมืองนะครับ ก็คืองาน
ค่ะ
Bangkok Post International Mini Marathon Run for Nurse
โอ้วิ่งในเมืองเนี่ยวิ่งตรงจุดไหนคะ
ก็จุดปล่อยตัวที่ Central World นะครับ
โอ้ดีเลย
ลานหน้า Central World ก็ใจกลางเมืองแล้วก็
ใจกลางเมืองเลยนะคะ
มีทั้งหมด สาม ระยะนะครับ ก็คือ สิบ กิโล
ค่ะ
ห้า กิโล และฟันรัน สามจุดห้า กิโลนะครับ
อ๋อ ระยะสูงสุดก็คือสิบกิโลนะคะ
ครับผม
ตอนนี้รับสมัครยังรับสมัครได้อยู่
ยังรับสมัครได้อยู่
ราคาแต่ละจุด
ห้าร้อย กับ สี่ร้อย บาทนะครับ
โอ้ไม่แพงด้วยนะคะ
ก็จุดปล่อยตัวเริ่มตีห้านะครับ ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
อ
ค่าสืมัครแล้วก็มีเงินรางวัลสำหรับรุ่นอายุ
ม
อ๋อไม่ใช่มีเป็นมีเงินมีรางวัลสำหรับรุ่นนะครับ มีถ้วยรางวัล สาม หนึ่ง สองสาม
สามอ๋อค่ะ
นะครับ
ซึ่งรายได้หักล้างหักค่าใช้จ่ายก็จะไปบริจาคให้นะคะ
Run for Nurse ก็น่าจะเพื่อพยาบาลของเรา
ใช่ไหมคะ ใช่ ค่ะซึ่งดูดูเสื้อเขาแล้วนะคะก็สวยดีนะคะแปลกดีก็รู้สึกว่าการดีไซน์ก็น่ารักกับว่าดูดีอะค่ะซึ่งงานนี้นะคะก็เป็นงานที่อยู่ในใจกลางเมืองด้วยแล้วก็ตอนนี้ก็ยังเปิดรับสมัครอยู่นะคะ
<laughs> Run for Nurse ก็เป็นรายการนี้ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพด้วยนะครับ
โอ้ นะคะ
มีเงินรางวัลสำหรับ overall หนึ่ง
โอ้มีเงินรางวัลด้วย
สอง สาม ระยะ สิบ กิโล ห้าพัน สี่พัน
อืม
และ สามพัน บาทนะครับ
ดีจังนะคะน่าจะมีขาแรงเนาะน่าจะมีขาแรงมา
ครับก็เป็นช่วย ครับ
ใครที่เกิดว่าอาทิตย์สุดท้ายเนี่ยยังไม่มีงานไปไหนนะคะ ก็แวะมาสมัครงานนี้ได้นะคะ ซึ่งหลาย ๆ งานก็อาจจะปิดรับสมัครไปบ้างแล้วเนาะก็งานนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่น่าน่าสนใจ
ครับ นี่นะครับ
งานนะคะเดือนสิงหาคมนะคะที่น่าสนใจแล้วก็ยังเปิดรับอยู่นะคะ เดือนนี้ก็เราอาจจะทำคลิปออกมาล่าช้าไปนิดนึงนะคะ เนื่องจากอาจจะมีภารกิจหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวในเดือนของกันยายนนะคะ เราจะหาข้อมูลดีๆมาเพิ่มเติมนะคะ ก็ให้เพื่อนๆติดตามเดือนกันยายนในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้นะคะเราใส่เสื้อ Sasi หนึ่งศูนย์หนึ่งมานะคะ ซึ่งก็ยังมีเหลือในสต็อกอยู่นะคะ ถ้าใครที่สนใจอยากจะร่วมบริจาคกับโรงเรียนสอนคนตาบอดพัทยากับเรานะคะ ซึ่งรายได้เราขายตัวละสี่ร้อยรายได้ทั้งหมดสี่ร้อยบาทนี้นะคะ เราก็จะนำไปบริจาคให้กับทางโรงเรียนสอนคนตาบอดมูลนิธิคุณพ่อเลที่พัทยาด้วยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจเสื้อก็ติดต่อได้ใต้คอมเมนต์เขียนคอมเมนต์ข้างล่างหรือติดต่อในเพจนะคะ Facebook
เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ
ค่ะหรือไม่เยอะแล้วนะคะ
ประมาณยี่สิบตัวเท่านั้นครับก็หมดนี้เราก็จะทำการบริจาคมอบของให้กับน้องๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
น้องๆรอเพื่อนๆอยู่
ก็ยังไงนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ ก็คลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะแล้วก็ยังไงอย่าลืมติดตามคลิปหน้าในคลิปของเดือนกันยายนของเรานะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ
ครับผม
แล้วเจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ
บายบายตีใหญ่
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ไฟกระพริบแป๊บแป๊บแป๊บ bye bye